หือของสิ่งนี้มันมาได้ยังไงกัน ฟับลงแบบเท่ๆ ฝ่าบาทเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอขอรับ ตอนนี้มีสายตรวจกำลังมาที่เมืองของพวกเรา เดี๋ยวฉันจะให้ทุกคนปลอมตัวเป็นมนุษย์ ถ้าหากว่าผู้ตรวจการเฉินและทีมงานของเขารู้ว่าเราเป็นซอมบี้ พวกนั้นจะไล่ฉันออกจากการเป็นประธาน แล้วหลังจากนั้นพวกนั้นจะยึดเมืองนี้คืน แบบนี้ก็แย่นะสิครับ อาโก้ไปที่เขตดีหลางไปที่เขตซีเร็วเข้า ให้ซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ในเมืองปกปิดตัวตนด่วน ไม่อย่างนั้นจะต้องกลับไปอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งหนึ่งแน่ๆ ได้เลย จะรีบไปเดี๋ยวนี้ ทุกคนที่เหลือรีบไปประจำที่เขตของตัวเองซะ รีบๆหน่อย เร็วเข้า จัดการให้เรียบร้อยนะ อ๋อเข้าใจแล้ว นี่เจ้าคิดว่าพวกเราทำแบบนี้แล้วมันจะได้ผลจริงดิ เอาน่าฝ่าบาทก็มีเหตุผลที่ให้เราทำแบบนี้อยู่แล้ว เราจะทำอะไรได้ล่ะ เราต้องทำตามคำสั่งของเขา สถานการณ์ภายในเมืองเฮช ทุกคน มานี่มานี่ ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ประชากรทุกคนมารับเครื่องแปลงโฉมด่วน ถ้าไม่อยากกลับไปนอนใต้สะพาน พวกเราทุกคนต้องช่วยกันปกป้องเมืองนี้เอาไว้ เร็วเข้าเร็วเข้า ใครที่ไม่ได้ยินก็ไปเรียกมาให้หมด ใครที่กินข้าวก็หยุดกินก่อน มาเร็ว แม่ครับ พวกเขาจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอครับ ฝ่าบาทอยากให้พวกเราปลอมตัวเป็นมนุษย์ ขอฉันด้วยค่ะ ทำแบบนี้เหรอคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ เออใช่แล้ว แบบนั้นแหละ แม่ครับ แม่ครับ แล้วผมล่ะครับ ลูก ใจเย็นก่อนสิ รอแม่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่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  อาจารย์จ้า พวกเราได้จัดการเรื่องที่สั่งเรียบร้อยหมดแล้ว เรียบร้อยก็ดีแล้ว เอาเฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย นี่พวกแกแปลงโฉมแล้วอย่างนั้นเหรออาโก อย่ามายุ่งนะ แล้วจะเอายังไงกับพวกเราดีล่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ฉันเตรียมแผนเพื่อที่จะรองรับพวกนายเอาไว้แล้ว ตอนนี้ผู้ตรวจการเฉินใจจะมาถึงแล้ว ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง นี่แบ็กกี้ และทำไมพวกเราจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้ให้นายจูงด้วยล่ะ ไม่เห็นแปลกตรงไหน เมื่อก่อนพวกนายก็เป็นสัตว์อยู่แล้วไม่ใช่หรือไง โอ้โห ผู้ตรวจการเฉิน คุณนี่ฉลาดไม่เบาเลยนะครับ ใช้ทางรถไฟแอบเข้ามาแบบนี้ ไม่เลวเลย ในเมืองมีพวกประธานอยู่หลายคนที่สนิทกับเจ้า Mr.Zombie นี่ เป็นไปได้ว่าภารกิจของพวกเราอาจจะรั่วไหลไปแล้วก็ได้ วิธีการตรวจที่ดีที่สุด ก็คือหลีกเลี่ยงพวกระดับสูงให้มากที่สุด และเริ่มจากดูประชากรก่อน เท่านี้เราก็จะเห็นความสามารถที่แท้จริงของ Mr.Zombie นั่น นี่ทำไมผู้ตรวจการเฉินเขาถึงไม่ชอบ Mr.Zombie กันล่ะ เห็นว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันกาก มันอ่อนแอนะ ดูท่าทางของมันก็กระร่องกองแกงมากเลยด้วย แต่ว่าที่จริงแล้วนั้นนะ ผู้ตรวจการเฉินของเราก็ไม่เคยชอบขี้หน้าของใครอยู่แล้วล่ะ นอกจากผู้คุมกฎที่นางนับถือ นางลำเอียงกับทุกคนนั่นแหละ <laughs> แกพูดเบาๆหน่อยสิ นี่แกอยากให้เธอได้ยินบ้างหรือไง ใช่ ฉันได้ยินที่พวกนายคุยกันทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าฉันลำเอียงแล้วมันจะทำไม ตั้งแต่ที่ท่านผู้คุมกฎได้กระจายอำนาจให้กับพวกประธานต่างๆ เดี๋ยวนี้หมาแมวที่ไหนก็ขึ้นเป็นประธานกันได้หมดแล้ว มีเพียงแค่ท่านผู้คุมกฎผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น ที่จะเป็นผู้นำของเรามนุษยชาติ และพาพวกเรากลับสู่ความรุ่งโรจน์ได้อีกครั้ง ผู้ตรวจการเฉินพูดเอาซะเห็นภาพเลย ต้องเป็นผู้ที่มีออร่าแห่งเกียรติยศเท่านั้นถึงจะเป็นผู้นำได้สินะ โดนัทของพวกมนุษย์นี่อร่อยจังเลยแฮะ
ท่านสามารถสนับสนุนช่อง ค่าแปล ค่ายาแก้เจ็บคอ ได้แล้ววันนี้ เบอร์ donate 096 792 2344 ขอบคุณมากนะครับ ดูให้ดีล่ะ อย่ากดเบอร์ผิด ฮ่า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 ขอบคุณมากขอรับ